สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้ช่องโรงเรียนสองหนูฟรี และ พี่อาวสอนน้อง เราจะ มาถึง อี พี สองแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนน้องๆต่อให้รู้จักกับตัวเลขถัดไป ตัวเลขถัดไปก็คือ ตัวเลข หกถึงสิบนั่นเอง เห็นไหมคะ คราวที่แล้วเราเรียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า ครั้งนี้เราจะมาดู เราจะมาเรียนตัวเลขหกถึงสิบกัน เด็กๆ ตัวเลขหกเป็นแบบนี้ค่ะ เลขหกนะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ สวยน่ารักมากเลย สีชมพูด้วย นะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าแต่ละตัวเลขนั้น จำนวนของตัวเลขเหล่านี้เป็นยังไง พี่เอาก็อยากจะให้น้องๆเตรียมยกมือเหมือนเดิมนะ เหมือน อี พี หนึ่งเลย อี พี สอง เราก็จะยังยกมือชูนิ้วกันเหมือนเดิม ไปดูกันค่ะ เอาละ น้องๆชูมือขึ้นมาครบแล้วใช่ไหมคะ นะคะ คราวที่แล้วเราดูตัวเลขหนึ่ง หนึ่งนิ้ว เลขสอง สองนิ้ว เลขสาม สามนิ้ว เลขสี่ สี่นิ้ว เลขห้า ห้านิ้ว นะคะ ในลูกเต๋าก็เหมือนเดิม ก็คือในแต่ละจุดบนหน้าลูกเต๋าแต่ละหน้าจะแทนจำนวน อ้าว แล้วมันเกี่ยวกับ เลขหกถึงสิบยังไง เดี๋ยวพี่เอาจะบอก เรายกนิ้วขึ้นมาเลขหนึ่งถึงห้านั้นคือเราเตรียมไว้นะ เรามาดูกันต่อค่ะ ทีนี้พอเป็นเลขหกเนี่ย จำนวนจุดมันจะเพิ่มขึ้นมาจากเลขห้าหนึ่งจุดใช่ไหมคะ เรามาดูกัน วิธีการก็คือน้องๆก็ ดูก่อนว่าเลขหกเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นมาห้านิ้วเหมือนเดิม แต่น้องมีมือสองมือใช่ไหม อีกมือหนึ่งน้องยกขึ้นมา เพิ่มเป็นอีกหนึ่งนิ้ว ตอนนี้น้องใช้สองมือแล้วนะ เป็นห้านิ้วบวกหนึ่งนิ้ว นะคะ ห้านิ้วแบบหนึ่งนิ้วแบบนี้นะ เรียนรู้เลขหกถึงสิบต้องใช้มือสองมือ ห้านิ้วบวกหนึ่งนิ้วแบบนี้นะ ไปดูจำนวนจุดที่หน้าลูกเต๋าเห็นไหมคะ จุดห้าจุด แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งจุด จากอีกหนึ่งมือ กลายเป็นหกจุด นี่คือจำนวนของเลขหกนะลูก ต่อไป มาดูเลขถัดไปกันนะ นี่คือเลขเจ็ด ปิ๊งปิ๊ง สีเหลืองปิ๊งปิ๊งออกมา เหมือนเดิมเลย เพราะว่าเลขหกอ่ะ เราก็เพิ่มมาหนึ่งจุดจากห้าจุด เลขเจ็ดก็ยังต้องใช้ ห้านิ้วของมือหนึ่ง เพิ่มไปอีกสองนิ้วของมือที่สอง เพราะเรามีสองมือใช้ให้หมดเลยเนาะ แบบนี้นะ แล้วจุดในหน้าลูกเต๋าก็จะเพิ่ม จากห้าเพิ่มมาอีกสองจุดเห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นจำนวนเจ็ด นี่คือความหมายของจำนวนของเลขเจ็ดนะคะ มีห้านิ้วบวกสองนิ้ว ห้าจุดบวกสองจุดนั่นเอง ตัวถัดไปนะคะเด็กๆ นี่คือเลขแปด เลขแปดน่ารักมากเลย เหมือนวงกลมๆสองวงมาต่อกัน เด็กๆเตรียมยกมือแรกมาไว้เลยค่ะ ชูทั้งหมดห้านิ้วเลย แล้วเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งมือ ซึ่งมีสามนิ้ว แบบนี้นะ ใช้สองมือเหมือนเดิมนะ ที่หน้าลูกเต๋าก็เหมือนกัน ห้าจุดแรกจากมือแรก เพิ่มอีกสามจุดจากมือที่สอง นี่คือความหมายของจำนวนแปด เห็นไหมคะ ต่อไปจำนวนต่อไปนะ เราไปกันที่เลขเก้าเลย เลขเก้าเป็นแบบนี้ เด็กๆก็เตรียมมือแรกขึ้นมาห้านิ้วยกเอาไว้ เพิ่มไปอีกหนึ่งมือเพิ่มสี่นิ้วนะคะ แบบนี้นะ เพิ่มอีกหนึ่งมือสี่นิ้ว เป็นจำนวนของเลขเก้า ที่หน้าลูกเต๋า หน้าแรกจะมีห้าจุด หน้าที่สองเพิ่มไปอีกสี่จุด ก็จะเป็นความหมายของจำนวนเก้านะ และสุดท้ายเด็กๆเก่งมากทำตามกันใช่ไหม เป็นเลขสิบ เลขสิบจะพิเศษมากเลยเห็นไหมคะ เป็นเลขหนึ่ง กับกลมๆมาต่อกัน เราเรียกมันว่าเลขศูนย์นะ นี่คือเลขสิบ ความหมายของจำนวนสิบน้องๆยกมือขึ้นมาค่ะ ห้านิ้วมือแรก เพิ่มไปอีกห้านิ้วเลย ยกทุกนิ้วสองมือเลย แบบนี้เป็นความหมายของจำนวนสิบนะคะ ถ้าดูที่หน้าลูกเต๋า หน้าที่หนึ่งก็เป็นห้าจุดอยู่แล้ว หน้าที่สองเราก็เพิ่มจำนวนไปอีกจุดหนึ่งอีกห้าจุดกลายเป็นห้าจุด เพิ่มอีกห้าจุด นี่คือความหมายของจำนวนสิบค่ะลูก เป็นยังไงคะ ตอนนี้น้องๆก็ได้เรียนรู้ เลขหกถึงเลขสิบมาแล้ว ตอนนี้รู้จักเลขหนึ่งถึงสิบแล้วนะ ไปถึงโรงเรียนอนุบาล อย่าลืมเล่าให้คุณครูเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วไปเปิดวิดีโอทบทวนดูอีกครั้งด้วยจะได้เก่งๆนะ วันนี้พี่อาวก็จะสอนน้อง อี พี สอง เรื่อง จำนวนหกถึงสิบ เอาไว้ให้น้องๆลองฝึกกันเท่านี้ อี พี หน้าจะมีอะไร อย่าลืมเด็กๆทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเอาไว้นะคะ แล้วพี่อาวจะมีเรื่องสนุกๆพร้อมกับการ์ตูน แรบบิทน่ารัก เอามาให้น้องๆได้เรียนรู้กันต่อไป วันนี้ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ